สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดป่านะครับ วันนี้ ว่าไง ฮะ เป็นไงครับ โอ้ยโอ้ยมาเยอะเลยทีนี้มาเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าแดงเจ้าดัง นี่เกิดที่นี่เจ้าดังเจ้าดำ มากันเต็มเลย พอจะได้ยินเสียงแค่นั้นแหละวิ่งมาจวดเลยในดูขี้ตาเธอสิ โอ้ย อาบน้ำมั่งไหมเนี่ย นี่นะครับก็ จะเป็นอ่าง ไว้ครับก็ได้ ได้กิน น้ำไว้ให้ ตัวเล็ก จะด่าง มาด่างมานี่นี่มาเดี๋ยววิ่งมา แลนมาติละ โอ้ยน้อง นู่นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ตอนนี้เด็กๆก็หิวข้าวแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องจ้าวสำราญมีเด็กๆเมียวเมียว น้องหมา มาให้ชมกันขอบคุณที่แวะเข้ามานะครับ พักจากจุดเมื่อกี้มาตรงนี้นะครับมาดูเด็กๆกันต่อเลยโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ยเจ้าขาวสองตัว ว่าไงครับ ทำไมเห็นสามตัวฮะ ไปไหนกัน นี่นะครับเด็กๆโอ้ย ทำไม จอมวุ่นวาย ส่วนอีกตัวหนึ่งไปนอนอยู่ หน้ากุฏิหลวงพี่ เราจะพามาดู อันนี้แม่ ไม่มี นี่นอนอยู่ตรงนี้ วิ่งตามกันเยอะแยะเลยมีอะไรอ่ะ มีอะไรกัน ตอนนี้หลวงพี่ก็กำลังไปฉันข้าวอยู่นะครับยังไม่ได้ลงมา อ่ายัง ฉันข้าวยังไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้ เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนจักโมงแล้ว <coughs> รอสักครู่นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใช่ละ ปึ๊บ ขึ้นมา เห็นไหมครับ หมดไปแล้ว นี่เจ็ดโมงสี่สิบหกนาที ช่วงเวลาตอนเช้า อ่า หลวงพี่ท่านก็กำลังฉันข้าวอยู่ ว่าไงเจ้าขาวมีขาว อืม พื้นไม่เรียบนะครับ นอนกันอย่างนี้เลย ขุดหลุม หลวงพี่ก็ถม ถมแล้วก็ถมอีก ถมแล้วก็ถมอีก แต่เด็กๆมันก็ยังขุดดินกันอยู่คือเก่า อันนี้คือพื้นที่ ส่วนเจ้าแมวเหมียว กุฏิหลวงพ่อ อยู่นี่ ว่าไงเจ้าขาว เจ้าขาว พูดสิ พูดหน่อย จะพูดหรือเปล่า ไม่พูดเว้ย ส่วนสองตัวเนี้ย แตะต้องไม่ได้เลย แขนก็ไม่ได้จับ หมดเป็นแสนแขนไม่ได้จับ ก็คือไอ้สองตัวนี้แหละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัวนี้นี่ นอนอยู่ตรงนี้ มองอะไรล่ะเธอ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกการไลค์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการชมสำหรับเช้านี้ ขอบคุณและขอบคุณ ตอนนี้ก็อากาศกี่องศาแล้วเนี่ย ความร้อนกำลังเข้ามา ไหนล่ะ สามสิบเอ็ดองศา ตอนเช้า สามสิบเอ็ดองศาแล้ว ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ